ผัดเครื่องในไก่ค่ะเพื่อนๆเช้านี้ เราผัดไว้นานแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ใส่กะเพรา ใส่ใบกะเพรานะคะ เพื่อนๆแวะมากิน ข้าวกับผัดกะเพรากับแม่น้องเฟดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของแม่น้องเฟดค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เซฟๆนะคะเช้านี้ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ค่ะ